สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็มีตัวอย่างข้อสอบการฟังมาให้นักเรียนได้ลองฝึกทำกันนะคะ ซึ่งข้อสอบการฟังในชุดนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับกำลังทำอะไรนะคะ ให้นักเรียนไปลองฝึกอ่านโจทย์นะคะ แล้วก็ไปลองหาคำตอบนะ ว่าเราจะมีวิธีการเทคนิคในการหาคำตอบจากข้อสอบการฟังได้อย่างไรบ้าง เราไปเริ่มต้นที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เรามาลองอ่านโจทย์ด้วยกันก่อนนะคะ โจทย์บอกว่า 이 사람들은 พวกผู้คนเหล่านี้ค่ะ 무엇을 하고 있습니까 ตรงนี้ค่ะเป็น keyword ให้เราสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าประโยคนี้แปลว่ากำลังทำอะไร ถ้าเห็นประโยคนี้เมื่อไหร่แล้วเราแปลได้ เราก็สามารถที่จะนึกคำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับรูปภาพ หรืออาจจะเป็นคำกริยาที่เกี่ยวข้องกับรูปภาพเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการฟังได้เลย 무엇을 하고 있습니까 กำลังทำอะไร จำประโยคนี้เอาไว้ให้ดีๆนะคะ
191번 문제입니다.
이 사람들은 무엇을 하고 있습니까?
1번 버스를 타고 있습니다. 2번 택시를 잡고 있습니다. 3번 길을 건너고 있습니다. 4번 교통카드를 사고 있습니다.
ข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 นั่นเองค่ะ 버스를 타고 있습니다 แปลว่ากำลังขึ้นรถบัสนะคะคำว่า 버스 และคำว่า 타고 있습니다 สองคำนี้เนี่ยนะคะจะเป็น keyword ให้เราได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นคำที่ตรงกับรูปภาพพอดีนั่นเองคิดว่าหลายๆคนตอนนี้น่าจะพอจับทางได้แล้วนะคะว่าในการทำข้อสอบการฟังเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้อต่อไปค่ะ ให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองดูนะคะว่าจะสามารถหาคำตอบได้ไหม ไปลองดูข้อต่อไปกันเลย
192번 문제입니다.
이 여자는 지금 무엇을 하고 있습니까?
1번 택시를 잡고 있습니다. 2번 자전거를 타고 있습니다. 3번 택시를 운전하고 있습니다. 4번 횡단보도를 건너고 있습니다.
다시 들으십시오.
이 여자는 지금 무엇을 하고 있습니까?
1번 택시를 잡고 있습니다. 2번 자전거를 타고 있습니다. 3번 택시를 운전하고 있습니다. 4번 횡단보도를 건너고 있습니다.
ข้อนี้ค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 4 นั่นเองค่ะ 택시를 잡고 있습니다 คีย์เวิร์ดสำคัญอันแรกก็คือคำว่าแท็กซี่นะคะและคำกริยาที่ถูกต้องก็คือคำว่า 잡고 있습니다 ซึ่งแปลว่ากำลังจับ ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงกำลังเรียกแท็กซี่นั่นเองค่ะ
3번 문제입니다.
이 사람은 무엇을 하고 있습니까?
1번 창문을 닫고 있습니다. 2번 자전거를 타고 있습니다. 3번 자동차를 고치고 있습니다. 4번 물건을 포장하고 있습니다.
다시 들으십시오.
이 사람은 무엇을 하고 있습니까?
1번 창문을 닫고 있습니다. 2번 자전거를 타고 있습니다. 3번 자동차를 고치고 있습니다. 4번 물건을 포장하고 있습니다.
ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อ 3 นั่นเองนะคะ โจทย์เนี่ยถามเราว่า 무엇을 하고 있습니까 กำลังทำอะไรใช่ไหมคะ ในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นรูปคนกำลังซ่อมรถอยู่ แล้วก็เขียนว่า car center ก็คือเป็นอู่ซ่อมรถนะคะ ทีนี้คำที่จะเป็น keyword คำตอบของเราเนี่ยก็คือคำว่า 자동차 แปลว่ารถยนต์ค่ะ และคำว่า 고치고 있습니다 แปลว่ากำลังซ่อมนั่นเองค่ะ
번 문제입니다.
사람들이 무엇을 하고 있습니까?
1번 집을 고치고 있습니다. 2번 가방을 만들고 있습니다. 3번 자동차를 닦고 있습니다. 4번 기계를 수리하고 있습니다.
다시 들으십시오.
사람들이 무엇을 하고 있습니까?
1번 집을 고치고 있습니다. 2번 가방을 만들고 있습니다. 3번 자동차를 닦고 있습니다. 4번 기계를 수리하고 있습니다.
สำหรับข้อนี้ค่ะคำตอบก็คือข้อ 1 นั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่าในรูปเนี่ยนะคะเป็นรูปคนกำลังซ่อมแซมบ้านอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำที่เป็น keyword ที่เราควรจะต้องได้ยินนะคะก็คือคำที่แปลว่าบ้านใช่ไหมคะนั่นก็คือคำว่า 집 ค่ะ และคำว่า 고치고 있습니다 แปลว่าซ่อมค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบว่า 집을 고치고 있습니다 กำลังซ่อมบ้านจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องข้อ 1 นั่นเองค่ะ
5번 문제입니다.
이 사람은 무엇을 하고 있습니까?
1번. 청소를 하고 있습니다. 2번. 옷을 만들고 있습니다. 3번. 그릇을 씻고 있습니다. 4번. 다림질을 하고 있습니다.
다시 들으십시오.
이 사람은 무엇을 하고 있습니까?
1번. 청소를 하고 있습니다. 2번. 옷을 만들고 있습니다. 3번. 그릇을 씻고 있습니다. 4번. 다림질을 하고 있습니다.
สำหรับข้อนี้นะคะ ถ้าใครที่ท่องศัพท์มาเนี่ยต้องหาคำตอบได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าในรูปเนี่ยคนกำลังรีดผ้าอยู่ใช่ไหมคะคำศัพท์ที่แปลว่ารีดผ้านะคะ ก็คือคำว่าทาริมชินฮาตะนะคะ ซึ่งคำตอบก็คือข้อที่ 4 นั่นเองค่ะทาริมชินนึนฮาโกอิซึมิดะกำลังรีดผ้าอยู่ค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วนะคะ อาจารย์ก็เชื่อว่านักเรียนก็น่าจะพอจับแนวทางการทำข้อสอบการฟังได้บ้างแล้วเนาะ โดยเฉพาะถ้าในเรื่องของโจทย์ที่บอกว่ามูออซึนฮาโกอิซึมิกะกำลังทำอะไรค่ะ ถ้าอ่านโจทย์นี้ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ ให้เรานึกถึงคำศัพท์หรือว่าคำกริยาที่จะเกี่ยวข้องกับในรูปภาพได้เลยนะ ก็จะหาคำตอบได้ง่ายขึ้น แล้วก็หาคำตอบได้ไวขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะมีข้อสอบมาให้นักเรียนลองทำกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็กดติดตามหรือว่ากด subscribe เอาไว้ก็แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ